เมื่อซาลาห์เตรียมลาเปิดสถิติ 7 ปี ลิเวอร์พูลเป็นรองเพียงทีมเดียว ความสัมพันธ์ระหว่างโมซาลาห์และกุนซือลิเวอร์พูลอาร์เน่อกำลังแตกร้าวหนัก หลังดาวยิงทีมชาติอียิปต์ไม่พอใจที่ถูกดรอปเป็นตัวสำรอง 3 นัดติดต่อกัน และสุดท้ายสโมสรเลือกตัดชื่อเขาออกจากทีมในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับอินเตอร์มิลาน ทำให้กระแสข่าวย้ายทีมในเดือนมกราคมร้อนแรงกว่าเดิม สถานการณ์นั้นยังกดดันไปถึงตัวอาร์เน่อเองด้วย มีโอกาสโดนปลดสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ แม้เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน แต่ฟอร์มในปีนี้ตกลงอย่างหนักครับ แม้จะทุ่มเงินเสริมทัพจำนวนมากก็ตาม ในขณะเดียวกันข่าวนี้ทำให้หลายคนนั้นย้อนกลับไปมองผลงานของลิเวอร์พูลในยุคที่ซาลาห์ที่ย้ายมาตั้งแต่ปี 2017 และกลายเป็นหนึ่งในแข้งที่พาทีมยกระดับขึ้นสู่เวทีท็อปของยุโรปทันที โดยสถิติพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ซาลาห์ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลครับจากปี 2017 ถึงปัจจุบันนั้นเห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลนั้นเก็บได้ 688 แต้มจาก 319 นัด เป็นอันดับ 2 ของลีก ส่วนชัยชนะครับได้มากถึง 206 นัด และยังแพ้น้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ จุดอ่อนอยู่ที่จำนวนเสมอเนี่ยแหละครับ ซึ่งเสมอไป 70 นัดทำให้แต้มสะสมนั้นตามหลังซิตี้ มีเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวที่ทำแต้มรวมมากกว่าลิเวอร์พูลในช่วงเวลาเดียวกัน นั่นคือ 740 แต้ม ส่วนลิเวอร์พูลครับยิงรวมกันไป 671 ประตู และมีผลต่างประตูคือบวก 377 ประตู จากตัวเลขทั้งหมดจะเห็นได้ชัดครับว่ายุคของซาลาห์คือหนึ่งในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลนั้นแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก แม้จะได้แชมป์ลีกแค่เพียงครั้งเดียว แต่ความสม่ำเสมอของทีมทำให้พวกเขาเป็นรองแค่ซิตี้ทีมเดียวจริงๆ วันนี้อนาคตซาลาห์อาจเริ่มไม่แน่นอน และถ้าดาวยิงเบอร์ 11 ตัดสินใจย้ายไปจริงครับ ก็ไม่ใช่แค่ตัวรุกที่หายไป แต่ลิเวอร์พูลอาจกำลังสูญเสียหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดของทีมตลอด 7 ปีที่ผ่านมา